ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ฉบับนี้เป็นผลงานเมื่อวานนะคะ เมื่อวานอาจารย์ก็เข้าที่รอบ วี ไอ พี นะคะ เข้าตัวเจาะ สองหก ที่รอบ วี ไอ พี ค่ะ วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ เก้า ฝันที่ เก้า นะคะ ชุดตัวเจาะค่ะ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปด เม็ดเดียววันนี้ เก้าเจ็ด นะคะ ชุดสามตัว สามเก้าเจ็ด แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ ส่วนรอบอุตสาหกรรมออกผลพร้อมกันกับรอบปกตินะคะ วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ สี่ และ ห้า ชุดตัวเจาะนะคะ สี่ศูนย์ สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าสาม แล้วก็เป็นชุดสามตัวค่ะ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางฮานอยค่ะ ก็มีสองฉบับแค่นี้นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ